สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนครับ วันนี้คุณครูมาสอนในรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษาครับ เรื่องที่จะสอนวันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการ กายบริหารประกอบจังหวะครับ กิจกรรมเข้าจังหวะครับ กิจกรรมเข้าจังหวะหมายถึงการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับ ตามความคิดความรู้สึกและอารมณ์ให้มีท่าทางไปตามจังหวะ อย่างมีแบบแผนและขั้นตอนทำให้เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลิน มีสุขภาพที่แข็งแรงกล้าแสดงออก รู้จักการเป็นผู้นำและ ผู้ตามที่ดีครับ สามารถปรับตัวเข้ากับผู้อื่นได้ดีนะครับ ต่อไปครับท่าทางพื้นฐานของกิจกรรมเข้าจังหวะครับข้อที่หนึ่ง ดูพร้อมกันครับ ท่าทางที่ร่างกายไม่ต้องเคลื่อนที่ก็คือท่าทางที่ร่างกายไม่ต้องเคลื่อนที่ เช่นการยกแขนขาขึ้นการพับการ งอเหยียดแขนขาและลำตัวการก้มเงยศีรษะการหมุนเวียง แกว่งบิดลำตัวแขนและขาครับ อันนี้คือเป็นภาพของ จังหวะนะครับการก้าวเท้าชิดเท้าและก้าวเท้าครับ จังหวะที่หนึ่งครับจังหวะที่สองจังหวะที่สามครับต่อไปครับ การเดินคือการก้าวเท้าสลับกันไปตามปกติ การก้าวเท้าชิดเท้าและก้าวเท้าคือการก้าวเท้าข้างใดข้างหนึ่งออกไป และลากเท้าที่เหลือเข้ามาชิดพร้อมกับ การก้าวเท้าเดิมออกไปหนึ่งก้าวครับ ต่อไปครับ การกระโดดเขย่งคือการก้าวเท้าข้างใดข้างหนึ่งออกไปด้านหน้าพร้อมกับถ่ายน้ำหนักตัวงอเข่ายกเท้ากระโดดเขย่งข้างที่เหลือขึ้นนะครับ ตามจังหวะพระ ที่ประกอบนะครับ ต่อไปเป็นการแตะส้นสลับปลายเท้าคือการใช้ส้นเท้าข้างใดข้างหนึ่ง ก้าวออกไปแตะพื้นแล้วเปลี่ยนเป็นการใช้ปลายเท้าและแตะพื้นก่อนจะชักเท้ากลับที่เดิมครับ ตามในรูปภาพครับผม ต่อไปครับรูปแบบการเคลื่อนไหวของกิจกรรมเข้าจังหวะครับ การบริหารร่างกาย ตามจังหวะนับเป็นการควบคุมท่าทางการเคลื่อนไหวให้เป็นไปตามช่วงจังหวะของการนับตามกำหนด ในหนึ่งท่าประกอบด้วยสองจังหวะครับ มีดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง ท่ากายบริหารตามจังหวะนับมีสี่จังหวะครับท่าเตรียม จังหวะที่หนึ่งจังหวะที่สองจังหวะที่สาม จังหวะที่สี่ครับ ข้อที่สองครับท่ากายบริหารตามจังหวะนับแปดจังหวะ ท่าเตรียม จังหวะที่หนึ่ง จังหวะที่สอง จังหวะที่สามครับ ต่อไปครับ ท่ากายบริหารส่วนต่างๆของร่างกาย ดูพร้อมกันครับผม การบริหารร่างกายเป็นการแสดงท่าทางการเคลื่อนไหวส่วนต่างๆนะครับของร่างกายโดยอาจ ใช้จังหวะการนับเป็นตัวกำหนดเพื่อ เปลี่ยนลักษณะท่าทางและทำให้การกายบริหารร่างกายเป็นไปตามอย่างพร้อมเพรียงกัน การบริหารร่างกายควรฝึก และปฏิบัติครับ มีดังต่อไปนี้ครับผม ข้อที่หนึ่งก็คือท่าบริหารคอครับ อ่าท่าเตรียม จังหวะที่หนึ่งมือเท้าสะเอวก้มศีรษะลง จังหวะที่สองครับ เงยศีรษะตั้งตรง จังหวะที่สามเงยหน้า จังหวะที่สี่ ผงกศีรษะกับ ตัวตรงครับผม อันนี้คือตัวอย่างครับ ต่อไปครับ สองท่าบริหารไหล่และแขนครับ ท่าเตรียม จังหวะที่หนึ่งยกแยกเท้ายกแขนงอศอกตั้งฉาก จังหวะที่สองครับ เบี่ยงแขนทั้งสองมาชิดกันด้านหน้า จังหวะที่สามแยกแขนทั้งสองกลับไปอยู่ในจังหวะที่หนึ่ง จังหวะที่สี่ ลากเท้าชิดกันปล่อยแขนแนบลำตัวครับ สามครับท่าบริหารเอวท่าเตรียม จังหวะที่หนึ่งมือเท้าเอวบิดตัวไปด้านซ้าย จังหวะที่สองบิดตัวกลับมาอยู่ในท่าตรง จังหวะที่สาม บิดตัวไปทางขวา จังหวะที่สี่บิดตัวกลับมาอยู่ในท่าตรงครับ สี่ครับท่าบริหารสะโพกและต้นขาท่าเตรียม จังหวะที่หนึ่งมือเท้าเอวเตะเท้าซ้ายไปด้านหน้า จังหวะที่สองแตะเท้าซ้ายไปด้านข้าง จังหวะที่สามครับแตะเท้าซ้ายไปด้านหลัง จังหวะที่สี่ครับเหวี่ยงเท้าซ้ายสู่ท่าเตรียมพร้อม ต่อไปครับ ห้าครับท่าบริหารเข่าและ ข้อเท้าท่าเตรียม จังหวะที่หนึ่ง มือเท้าเอวเหยียดตัว เขย่งปลายเท้า จังหวะที่สอง งอเข่าย่อตัว จังหวะที่สามเหยียดตัวเขย่งปลายเท้าวางเท้ายืนตรง จังหวะที่สี่กลับสู่ท่าเตรียมครับ ต่อไปครับ การปฏิบัติท่าทางพื้นฐานของกิจกรรมเข้าจังหวะและการบริหารส่วนต่างๆของร่างกายควรเลือกท่าทางที่ ไม่ยากจนเกินไป เพราะการปฏิบัติท่าทางที่ยากหรือไม่ชำนาญอาจทำให้เกิดอาการ บาดเจ็บของกล้ามเนื้อได้ครับ นอกจากนี้กิจกรรมเข้าจังหวะและการบริหารร่างกายส่วนต่างๆยังสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในท่าทางการเคลื่อนไหว นะครับประกอบเพลงซึ่งทำให้เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินและสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ เมื่อปฏิบัติเป็นประจำจะทำให้มีร่างกายที่แข็งแรงและมีจิตใจที่ร่าเริงแจ่มใสด้วยครับ ต่อไปครับการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะเป็นการออกกำลังกายในรูปแบบหนึ่งที่ช่วยให้ส่วนต่างๆของร่างกาย ได้เคลื่อนไหวทำให้ร่างกายแข็งแรงและเกิดความเพลิดเพลินในการเคลื่อนไหวครับ ซึ่งหากปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอจะทำให้มีสุขภาพและบุคลิกภาพที่ดีนะครับการเคลื่อนไหวร่างกายประกอบจังหวะเพลงยังมีอีกหลายรูปแบบเช่นการเต้นรำครับ การเต้นรำเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงตามรูปแบบที่กำหนดมีการนำท่าทางต่างๆมาใช้ในการประกอบเพลง ลักษณะลีลาตามวัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับ ของตนเองเพื่อให้เกิดความบันเทิงสนุกสนานเพลิดเพลิน ซึ่งแบ่งเป็นการเต้นรำพื้นเมืองและลีลาศครับ กิจกรรมกายบริหารประกอบจังหวะนอกจากช่วยสร้างความสนุกสนานแล้ว ทำให้เพลิดเพลินขณะปฏิบัติแล้วยังช่วยฝึกสมาธิ ของผู้ปฏิบัติสร้างความสามัคคีให้เกิดในหมู่คณะและส่งเสริมให้มีสุขภาพกายและจิตใจที่ดีครับ ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ลงในสมุดข้อที่หนึ่งกิจกรรมเข้าจังหวะหมายถึง อ่าตอบมาเลยครับ ข้อที่สองจงบอกท่าทางที่ร่างกายไม่ต้องเคลื่อนที่มาอย่างน้อยสามข้อครับ ฟังคำถามอีกหนึ่งครั้งครับ ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ลงในสมุดครับ ข้อที่หนึ่งกิจกรรมเข้าจังหวะหมายถึง อ่าตอบมาข้อที่สองจงบอกท่าทางที่ร่างกายไม่ต้องการเคลื่อนที่มาอย่างน้อยสามข้อครับ หรือมากกว่าก็ได้ครับ คุณครูก็ขอจบการนำเสนอแล้วเจอกันครับต่อไปครับ ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ